สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่วงหมิวรีวิวนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆ ในการรักษารอยสิว ซึ่งหนุ่มๆสาวๆก็น่าจะแบบว่า ไม่ชอบปัญหาในการที่แบบว่าเป็นสิวแล้วสิวมันชอบทิ้งรอยไว้ใช่ไหมคะ คือวันนี้หมิวก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำงั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่ามันคือผลิตภัณฑ์ตัวไหนไปเลย แทนแทนนี่ค่ะคือ
ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็
Hiruscar Postacne นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าหมิวใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งช่วงที่หมิวเป็นประจำเดือนอะจะชอบมีสิวขึ้น และซึ่งสิวพวกเนี้ยก็จะชอบ หายตอนที่เป็นประจำเดือนหมดใช่ไหมคะ แล้วพอมันหมดแล้วอะมันก็จะทิ้งรอยเราไว้ คือ มันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับหมิวเลยค่ะ ซึ่งมันไม่ได้เลยจริงๆ การที่มีรอยดำรอยแดงอยู่บนใบหน้าของเรา หมิวก็เลยเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในการรักษารอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็หลักการทำงานก็คือแบบ 3 in 1 ค่ะ จะช่วยในการลดรอยดำ รอยอักเสบ รอยแดงที่เกิดจากสิวให้ดูจางลง ช่วยในการซ่อมแซม ให้ดูผิวดูเรียบเนียนมากขึ้นค่ะ และปกป้องให้ไม่ให้เกิดสิวขึ้นมาใหม่ในที่ที่เคยเกิดค่ะ เนื้อเจลเป็นเนื้อใสนะคะ เดี๋ยวหมิวจะทดสอบให้ดูค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งหมิวใช้ปริมาณนี้อยู่เป็นประจำ ซึ่งแบบใช้ได้นานมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะคะ เนื้อเจลก็จะเป็นเนื้อใสแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นเหมือนสมุนไพรอะค่ะ ซึ่งแบบเนื้อเจลของเขาจะเป็นแบบเนื้อเจลแบบเย็นๆหน่อยค่ะ แต่ไม่ถึงเย็นมากเท่าไหร่ เนื้อเจลดีมากเลยนะคะ ซึมซับเร็วแล้วก็แห้งอีกอย่างหนึ่งไม่เป็นคราบนะคะ ใช้กับเครื่องสำอางบนใบหน้าของเราได้ปกติเลยค่ะ แต่อาจจะมีความเหนียวเหนอะหนะบ้าง ด้วยความที่เขาเป็นแบบ เจลนะคะ ก็จะไม่ถึงขั้นที่แบบว่า ไม่เหนอะหนะแต่ว่าไม่ถึงกับเหนียวค่ะ ซึ่งหาซื้อไม่ยากนะคะ หาซื้อได้ตามบูธวสันต์แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ซึ่งราคาไม่ถือว่าแพงมากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้หมิวอยากแนะนำให้ทุกคนลองไปใช้นะคะ เพราะว่าหมิวใช้แล้วมันดีมากจริงๆค่ะ ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะคะ รับรองว่ายังไงหลายๆคนต้องติดใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าหมิวคนนึงแล้วที่ใช้แล้วรู้สึกประทับใจมากๆกับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ วันนี้หมิวก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะ